สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ผมจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมก็คือว่า หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะปลูก เพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านเตรียมดินไม่ดี วิธีการเตรียมดินก็ไม่ดี และดินของท่านก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะให้ประสบความสำเร็จ ท่านจึงต้องทำให้ดินดี และเตรียมดินดีทำให้ดินดีทำยังไงครับ ต้องมีอินทรีย์วัตถุได้จากปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยพืชสดถ้าเป็นพืชไร่ควรจะเอาพืชตระกูลถั่วมาหว่านแล้วไถกลบ อันนี้ดินจะดีสุยฟู ดินจะต้องมีปุ๋ยนะหรือธาตุอาหารพืช ที่เดี๋ยวนี้เรียกว่าปุ๋ยเคมี คนจะไปรังเกียจก็เรียกธาตุอาหารพืชเนี่ยนะฮะจำเป็นต้องมี และก็ต้องมีความเป็นกลาง ถ้าเป็นกรดจัดก็เอาปูนขาวมาหว่าน ก็จะได้มีความเป็นกลาง นี่คือการดินดีจะต้องประกอบด้วยสามองค์ประกอบนี้ ส่วนการเตรียมดินให้ดีเนี่ยท่านผู้ชมครับ มีหลายคนไปได้ยินคำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ความจริงคำว่าลดต้นทุนหมายถึงว่าลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ต้นทุนที่จำเป็นต้องคงอยู่ ยกตัวอย่างกรณีเตรียมดิน ท่านปลูกพืชมานาน ดินเริ่มเป็นดินดาน ดินแน่น ดินทึบจัด อย่างนี้อย่าไปตัดการไถระเบิดดิน หรือว่าเราใช้ผานสามนะฮะ ไถให้ลึกนะ อย่างน้อยเอาสักสี่สิบเซนนะ ไม่ถึงขนาดใช้ไถซิลนะ เพื่อระเบิดดินครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็ตากดินไว้นะ อาจจะสังเกตว่าพอผานสามลงเนี่ย ดินจะยังก้อนเป็นใหญ่ก้อนเป็นแผ่นนะ ใหญ่ๆ ส่วนเวลาที่เราตากดินไว้แล้ว เจ็ดถึงสิบ วัน เราก็ไถพรวนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราใช้ผานเจ็ด อย่าเริ่มต้นเตรียมดินด้วยการที่เอาผานเจ็ดมาลงเลย อย่างนั้นดินจะตื้นนะฮะ แล้วมันจะอุ้มน้ำไม่ดี แล้วก็การระบายน้ำก็จะไม่ดีด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้ความสำคัญกับการเตรียมดิน ดินดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการปลูกพืช สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิด มีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืช ธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด